สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับลูสด่วนจ้ามันจะบอกที่ช่อง ออฟติสท์เชี่ยว อีกครั้งนะคะ ช่องที่จะรวบรวมทุกกระแสทุกเรื่องราว ที่มนุษย์เงินเดือนและพนักงานออฟฟิศต้องรู้ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงโครงการม สามสิบสาม เรารักกันแหมแค่ชื่อโครงการก็เข้ากับช่วงวาเลนไทน์พอดีเลยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่รัฐบาลนะคะ จะแจกเงินเยียวยาให้กับมนุษย์เงินเดือนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม อย่างลูสนี่แหละค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าลูสนะคะรอโครงการแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ นึกว่าจะไม่มีใครมาเยียวยามนุษย์เงินเดือนตัวน้อยๆแบบลูสแล้วนะคะ เพราะเชื่อว่าทุกคนนะคะก็ต้องได้รับผลกระทบจากโควิดในช่วงนี้นะคะ ไม่ต่างกันค่ะ โดยหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ได้ออกมาประกาศถึงความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ก็เกิดเป็นคำถามหรือข้อสงสัยมากมายนะคะ ที่เกิดขึ้นในโซเชียลค่ะ และวันนี้เองนะคะลูสค่ะ จะมารวบรวมทุกข้อคำถามและข้อสงสัยต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นมาสรุปจบภายในคลิปนี้คลิปเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะคะ ที่ลูสนะคะจะนำมาสรุปเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยนะคะลูสนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวหนังสือสีแดงๆที่อยู่ตรงนี้ให้ลูสด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าลูสมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นกันก่อนเลยนะคะ มันจะได้ไปเด้งเตือนในโทรศัพท์เพื่อนๆหรือในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆก่อนใครเลยค่ะ หรือถ้าเครื่องใครนะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะมันจะขึ้นว่า subscribe เป็นตัวหนังสือสีแดงอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ยังไงลูสฝากกดติดตามให้ลูสด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะสำหรับโครงการม สามสิบสามเรารักกันที่ลูสจะนำมาเล่าให้ฟังภายในวันนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดค่ะจากประกาศของกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ เรามาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะคะ ใครบ้างมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากโครงการม สามสิบสามเรารักกันค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ จะต้องผ่านเงื่อนไข สี่ ข้อด้วยกันค่ะ นั่นก็คือข้อหนึ่งค่ะ จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ นั่นก็หมายความว่าผู้ที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ หมดสิทธิ์ค่ะ สอง ค่ะ ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเป็นพนักงานเอกชนทั่วไปนะคะ หรือลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการที่มีนายจ้างนะคะ ที่จ่ายค่าประกันสังคมให้ทุกๆเดือนอย่างเช่นลูสเป็นต้นค่ะ ข้อ สาม ค่ะ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะที่ผ่านมาค่ะ และข้อ สี่ นะคะ มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ และจากเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนค่ะ ได้เกิดข้อสงสัยนะคะลูสเองนะคะ ได้รวบรวมทั้งคำถามและหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเองเนี่ยเพิ่งเริ่มมาทำงานได้แค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยจะถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้ไหมลูสขอตอบสั้นๆเลยนะคะว่าอยู่ค่ะ เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยนายจ้างนะคะจะต้องทำเรื่องประกันสังคมให้กับลูกจ้างตั้งแต่เดือนแรกค่ะคำถามต่อมาค่ะ แล้วถ้าบางคนเคยเป็นลูกจ้างอยู่แล้วนะคะ ได้รับเงินเดือนอยู่ในมาตรา สามสิบสาม มาก่อนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่งว่างงานได้ไม่กี่เดือนจะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยานี้ไหมคำตอบนี้นะคะ แบ่งได้เป็น สอง กรณีด้วยกันค่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปแจ้งว่าว่างงานนะคะ ประกันสังคมเนี่ยจะยังอยู่ต่อได้อีก หก เดือนค่ะ ดังนั้นจะถือว่ายังอยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่สองนะคะ ได้ไปแจ้งว่าว่างงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย กรณีนี้นะคะจะไม่ได้ถือว่าอยู่ในการประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วนะคะ แต่จะเป็นมาตรา สามสิบ เก้า แทนค่ะ กรณีนี้นะคะจะต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินเยียวยาในโครงการเราชนะแทนค่ะต่อไปนะคะสำหรับเงื่อนไขที่บอกว่าต้องมีเงินฝากในบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทเนี่ยค่ะตรงนี้เองนะคะก็มีหลายๆคนนะคะมีคำถามค่ะว่าถ้าเป็นกรณีในการซื้อสลากออมสินเนี่ยจะนับรวมอยู่ในเงินฝากด้วยไหมอันนี้รุสขอตอบแบบชัดๆเลยนะคะว่าไม่นับค่ะเพราะตามประกาศของรัฐบาลเองแล้วนะคะหากเป็นการนำเงินเอาไปลงทุนนะคะในกองทุนพันธบัตรรัฐบาลนะคะหรือสลากออมสินนะคะจะไม่ถือว่าอยู่ในส่วนนี้ค่ะเอาละค่ะและนี่ก็เป็นคำถามในส่วนแรกนะคะเกี่ยวกับเงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ค่ะซึ่งเงื่อนไขนะคะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้อีกครั้งนะคะเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอนี้เก็บไว้ดูได้เลยค่ะถัดมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกำหนดการลงทะเบียนของโครงการนี้กันนะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีคำถามอะไรบ้างในส่วนนี้ค่ะกำหนดการแรกนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมค่ะระบบนะคะจะเปิดให้ลงทะเบียนและตรวจสอบการได้รับสิทธิ์นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม ค่ะซึ่งแค่ชื่อเว็บไซต์เองนะคะภายในตอนนี้นะคะก็ได้มีการแตกออกเป็นสองเสียงค่ะเพราะแต่ละสื่อที่เขียนออกไปนะคะเขียนชื่อเว็บไซต์ไม่เหมือนกันค่ะแบบแรกนะคะจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม ค่ะแบบที่สองนะคะจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม ค่ะจะสังเกตได้ว่านะคะแบบที่สองค่ะจะไม่ใส่จุดตรงมสามสิบสามนะคะเดี๋ยวลุสเองนะคะจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆขึ้นค่ะซึ่งจากการที่ลุสไปหาข้อมูลมานะคะขออ้างอิงคำตอบจากกระทรวงแรงงานแล้วกันนะคะคือเขาจะเขียนตามแบบที่สองค่ะก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียนนะคะไม่ต้องใส่จุดตรงคำว่ามสามสามค่ะตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะคำถามต่อมาค่ะเวลาลงทะเบียนต้องใช้อะไรบ้างอันนี้รุสขอประเมินจากประสบการณ์เลยนะคะเพราะว่ายังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการและแน่ชัดเลยค่ะกรณีที่หนึ่งแล้วนะคะก็คือการใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะเหมือนตอนเราชนะค่ะแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแค่นั้นนะคะหรือในกรณีที่สองค่ะเราอาจจะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะในการกรอกข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเรามีฐานข้อมูลอยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วค่ะอาจจะมีก็เพียงแต่ว่าให้เรากรอกข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ คำถามต่อมาค่ะและถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ในการลงทะเบียนนะคะจะทำยังไงอันนี้รูสนะคะก็ขอตอบจากประสบการณ์เช่นกันค่ะเพราะว่ายังไม่มีประกาศออกมาอย่างแน่ชัดนะคะก็คือรูสคิดว่านะคะมันน่าจะเป็นเหมือนตอนเราชนะค่ะก็คือให้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะตามวันเวลาที่เขากำหนดค่ะกำหนดการถัดไปนะคะจะเป็น แปดถึงสิบสี่ มีนาคมค่ะช่วงนี้เองค่ะจะเป็นช่วงที่ธนาคารนะคะจะทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลการคัดกรองค่ะหลังจากนั้นค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะจะต้องทำการกดใช้งานและยืนยันตัวตนนะคะผ่านแอปเป๋าตังซึ่งตรงนี้เองค่ะก็จะเกิดคำถามขึ้นว่าการสมัครแอปเป๋าตังเนี่ยจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมตอบเลยว่าไม่จำเป็นนะคะเพียงแต่ถ้ายืนยันตัวตนไม่ได้หรือโหลดแอปไม่สำเร็จนะคะก็ให้สามารถไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะและถ้าโหลดแอปเป๋าตังมาแล้วแต่สแกนหน้าไม่ผ่านจะต้องทำยังไงคะอันนี้นะคะอาจจะลองเปลี่ยนเวลานะคะในการยืนยันตัวตนดูค่ะเพราะว่าอาจจะไปชนกับช่วงเวลาที่มีคนใช้บริการเยอะค่ะระบบเลยรวนนะคะหรือถ้ายังไม่ได้จริงๆเนี่ยยังไงนะคะลองติดต่อกับธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะมาต่อกันที่กำหนดการสุดท้ายนะคะเมื่อทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะโดยนะคะทุกวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า มีนาคม ห้า และ สิบสอง เมษายนค่ะ ระบบนะคะจะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังเป็นงวดงวดนะคะ งวดละ หนึ่งพัน บาทจำนวน สี่ ครั้งค่ะ รวมเป็นเงิน สี่พัน บาทด้วยกันค่ะ โดยเงินจำนวนนี้นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ค่ะคำถามนะคะ เงินที่ได้รับเป็นงวดงวดนี้นะคะ สามารถสะสมไว้และใช้ทีเดียวได้หรือไม่ ตอบเลยนะคะว่าสามารถสะสมไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ต้องใช้ให้หมดก่อนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะและสามารถใช้เงินในแอปเป๋าตังนี้ได้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็สามารถใช้ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ สังเกตง่ายๆค่ะ ร้านค้าเหล่านี้เองนะคะ จะมีโลโก้แปะไว้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวลูสเองเนี่ยจะขึ้นโชว์ให้ดูที่หน้าจอด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกำหนดการของโครงการม สามสิบสามเรารักกันค่ะสำหรับใครที่ยังจดไม่ทันยังไงนะคะ เดี๋ยวลูสเองค่ะจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจออีกทีนะคะ เพื่อนๆสามารถแคปเก็บกันไว้ได้เลยค่ะและสำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ หรือข้อสงสัยเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปในช่อง YouTube นี้นะคะของลูสนะคะ เดี๋ยวลูสนะคะจะไปหาคำตอบมาให้ค่ะ และก่อนจากกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเองนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามที่ตัวหนังสือสีแดงด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย